สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่เขื่อนราษีไศล อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ พาทุกท่านมาดูบรรยากาศของเขื่อนราษีไศลนะครับซึ่งวันนี้ เปิดประตูระบายน้ำสามบานนะครับเขื่อนราษีไศลนะครับ เขื่อนราษีไศลก็มีประตูระบายน้ำทั้งหมดเจ็ดบานนะครับแต่วันนี้ เปิดแค่สามบานนะครับคุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศนะครับของ ชาวบ้านหาปลากันนะครับ นั่นนะครับบริเวณนั้นก็คือ ฝั่งทางด้านโน้นนะครับชาวบ้านก็มาหาปลากันนะครับมาหว่านแห หาปลากันนะครับทางโน้นก็ใช้ ผ้านะครับในการหา โน้นครับทางด้านโน้น นี่คือบรรยากาศของเขื่อนราษีไศล อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้ชาวบ้านมาหาปลากันหนาตานะครับวันนี้วันเสาร์ ครับ วันนี้เปิดประตูระบายน้ำสามบานนะครับตรงนี้ ปลาเยอะนะครับเขื่อนราษีไศล ทางด้านโน้นนะครับมีชาวบ้านหาปลาอยู่นะครับ วันนี้เปิดประตูระบายน้ำสามบานนะครับวันนี้เขื่อนราษีไศล ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ